สวัสดีพี่น้องผมทุกทุกท่านด้วยละกันครับผม สินค้าวันนี้ครับผม <coughs> เย้ <laughs> อ่ะมีอะไรกันบ้างครับผมมาดูมาชมพร้อมกัน สนใจตัวไหนก็ โทรเด้อพี่น้องเด้อ โทรอย่างเดียวครับพี่น้องต้องโทรอย่างเดียวนะครับนะครับ <laughs> นะฮะ add ไลน์ก็ได้นะครับ เอ่อดอกอบอ้อมครับตัวนี้จะเป็นรุ่น อะไรนี่ สี่แปดศูนย์แปดเด้อพี่น้อง <coughs> แปดร้อยวัตต์นะครับ ดูความสวยพี่น้อง นี่ ดีกว่าซื้อมือหนึ่งอะเออเนาะ ตึงอยู่นะนี่ได้เลยใครงบประมาณน้อยๆครับผมนี่ สภาพมาแล้วเหมือนได้มือหนึ่งเลย นะครับผมสวยๆ อบอ้อม สี่แปดศูนย์แปด แปดร้อยวัตต์ สิบแปดนิ้วมีอยู่สองดอก เอาไปดอกละเก้าร้อยห้าสิบบาทครับผม มาดู ไอ เอ็ม เอฟ ครับผมตัวนี้เป็น ไอ เอ็ม เอฟ นะครับผมรุ่นนี้จะเป็นห้าร้อยถึง หนึ่งพัน วัตต์โครงปั๊ม เป็นของ P Audio นะครับ อบอ้อมเดิมนะพี่น้องอบอ้อมเดิมนะ ส่วนตัวนี้ไม่แน่ใจเนี่ยครับ เดิมนะเนี่ยเดิมเลย นะครับเดิมทั้งคู่เลยนี่เอา ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสืบ นะครับ อันนี้มีอยู่สองดอกเหมือนกัน ไอ เอ็ม เอฟ โครงปั๊มสภาพเดิมสวยนะเนี่ยกระดาษยังดีๆอยู่เลยครับผม นี่นะครับอันนี้ได้ดอกละพันอืมดอกละ หนึ่งพัน บาท เอาไทเกอร์ครับผม ตัวนี้อู้แม่เหล็กพี่น้องยีนาบนี่สิบแปดนิ้วนะครับเป็นไทเกอร์ เอ็น พี อี สภาพ เออเรียกว่ามือหนึ่งก็ได้อยู่มั้งนี่ นะครับดูครับผมสวยมาก มีอยู่สองดอกครับผมอืม ดอกละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เออนะฮะอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สิบแปดนิ้วนะครับ อ่า มาดู Cross อี คิว Cross สองทางครับผมเป็นของ ดี บี เอ็กซ์ ไม่ใช่มหาจักรเด้อตัวนี้นะครับผม สองทาง สภาพสวยครับผม สองสองสาม เอ็กซ์ แอล สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้ อันนี้ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ cross สองทางนะ แล้วก็ อี คิว ครับผม ดี บี เอ็กซ์ อี คิว ดี บี เอ็กซ์ ครับพี่น้องนี่การครบนะครับสภาพตามนี้เลย คงไม่มีอะไรมาหลอกกันหรอกนะกล้องชัดขนาดนี้ สองสองสามหนึ่ง ดี บี เอ็กซ์ สไลด์ยาวการครบ ตัวนี้เอาไป สองพันสองร้อย บาทครับผมนะฮะสวยมากตัวนี้ นี่ด้านหลังเอา ให้ดูให้เห็นกันหมดเลยจะๆเลยนะครับ อ่า บี เอส เอส อืมตัวนี้เป็น บี เอส เอส นะครับผม ตัวนี้ก้านหายหนึ่งอัน นี่ก้านหายใช้งานได้เลื่อนได้นี่ก้านก็ดันขึ้นได้นะ นะครับได้ปกติ นะครับผมก้านหักหนึ่งอันนอกนั้นสมบูรณ์ สวยงาม บี เอส เอส สองชั้นสไลด์ยาวหน้าเขียว อันนี้เอาไป หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ครอส มา เอ็น พี อี สภาพก็เนี่ย มันเป็นคราบขาวๆติดแบบนี้พี่น้องเอาไป ขัดเอานะเอาไอ้ตัว กีวีหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่สิน้ำยาขัดพวกขัดเงาอ่ะอืมเนี่ยครับผม ครอสสามทางสองทางนะครับ เอ็น พี อี สภาพสวยนะนี่ถ้าเอาไปทำความสะอาด ตัวนี้ได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส ครับผม <coughs> มีโวลต์วัดครบมีไฟติดนะตัวนี้ไฟสวยเลย นะครับตัวนี้ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับปลั๊กไฟนะครับ อ่ะเหล็กเหลือสองตัวลดให้เลย นะครับเหล็ก เอ็น พี อี แคปราไม่มีแตก สิบ ยู ลึก สิบเจ็ด ฝาปิดครบสวยงาม ตัวนี้เอาไป สองพันสองร้อย สองพันสองร้อย บาทครับพี่น้องเอาแค่นั้นพอ นะฮะ สองพันสองร้อย บาทส่วนตัวนี้ ซี ยู Compact ลึก สิบเก้า นะครับ ซี ยู Compact ลึก สิบเก้า นะครับไม่รู้ สิบเก้า ไม่รู้ ยี่สิบอะแต่มันสูงกว่านะ ไม่ สิบเก้า ก็ ยี่สิบอะพี่น้องนะครับ ซี ยู ลึก สิบเก้า เหล็ก อ่า Compact นะครับ พันเก้า พออืมตัวนี้ พันเก้า เอา เอา พันเก้า พอนะครับใครสนใจ add ไลน์เบอร์โทรศัพท์เข้ามาครับผมสนใจตัวไหนโทรมาเด้อนะฮะ ดอกกำพร้าพี่น้องอืมมีอย่างละดอกเอา อืมนะเป็นดอกกำพร้านะตัวนี้ ด้านบนเป็น คาเนะนะครับเป็นคาเนะนะครับนี่ เป็นคาเนะสิบห้านิ้ว เค เอ สองสอง เดิมสนิทเลยไม่ต้องพูดถึงเดิมเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ เออเอาเอาเก้าร้อยห้าสิบพอมันมีอย่างละดอกเนาะ แล้วก็ตัวนี้ อ่าเป็น P Audio นะครับผม สิบห้านิ้วนะครับคาเนะสิบห้าเด้อพี่น้องเมื่อกี้ นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เหมือนเป็น อี สองร้อย อ่ะรุ่นถ้าสิบสองนิ้วอันนี้เป็น สิบห้า สองร้อย เอส นะครับดูสภาพสวยมาก สวยเลยพี่น้องไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับเนี่ยแต่มันมาดอกเดียวอะนะครับ อันนี้เอาไปเก้าร้อยห้าสิบเหมือนกันเนี่ยเดิมๆไปเลย เนี่ยดูความสวย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยพี่น้องนะฮะไม่ซื้อก็ น่าเสียดายนะตัวนี้นะครับผม อ่า เก้าร้อยห้าสิบพอเอาแค่นั้นแหละเออ แบ่งปันกันไป นะครับ สนใจตัวไหนโทรมานะนะครับผม หมดแล้วครับพี่น้องนะครับก็ตัวอื่นเหลือเพียบเลย นะครับชอบตัวไหนก็โทรมาแล้วกันนะครับผม สอบถามกันได้นะครับเอาเหล็กตัวนี้เอาพันสาม สอง ยู ลึกสิบเจ็ด เอ็น ที เอส ไม่แตกสภาพสวย สอง ยู ลึกสิบเจ็ด เอ็น ที เอส ไม่แตกนะตัวนี้เอาไปพันสามก็พอนะครับผม ใครที่ถามหาสายไฟรอสักครู่นะครับผมยังไม่มา สิบห้านิ้วยังอยู่นะสองคูณสองสภาพสวยใหม่ๆเลยนะครับผมใบละพันห้านะฮะ หน้าขาวก็ยังอยู่นะครับใบละ สองพันสาม เอ้ย สามพันสาม พูดผิดเอออ๋อโอเคประมาณนี้